ตอนนี้ เรามาดูเขาเรียกdecorative sidewalk ทางเดินที่เขาทำให้
ประดับประดา
ประดับประดาใช่ไหมคะ เราได้ เงินจาก City 1.3 ล้านเหรียญมาประดับ
ไฟไหม้ครับ
โอ้
ไม่
เอาไม่เกี่ยวกับเรา
ธรรมดา
<laughs> ไม่
ใช่ไหม
ธรรมดา
เกี่ยว
เมืองนี้กันเรื่องธรรมดาใช่ไหม
ธรรมดา ธรรมดาครับ EMS ด้วยมั้งเนี่ย
มาประดับ ที่ทางเดินนะคะ
เดี๋ยวรอเข้าไป
แล้ว
โอ้โอเครอเข้าไป
นิดนึงไหม มาสอง
เดี๋ยวเสียง
ดีกว่า
ข้างเลย
เดี๋ยวเสียง
โอ้มาตายแล้ว
EMS
มาสองข้างเลย
EMS EMS ไปเดี๋ยว
เฮ้ยเขามารวมกันตรงเราด้วยล่ะ ถ่ายไว้เนาะเนี่ยมาข้างแล้ว
ก็จำได้ปะนั้นเป็นบ้านของผู้สูงอายุ
ใช่
อ๋อ
อันนี้ EMS
คืออะไร
EMS Emergency
Emergency
อ๋อรถพยาบาล
Medical Service EMS
ค่ะ
Department EMS มา
เหมือนกับว่ามีคนแก่เป็นลมอะไรเงี้ยเหรอ
เป็น paramedics
ประมาณอย่างนั้นน่ะอ้าวได้แล้วครับต่อเลยก็ได้
ค่ะ โอเค
โอเคต่อ
โอ้ ทางเดินนะคะ
ครับ
เราได้เงินจากนครลอสแอนเจลิสรัฐบาลนครลอสแอนเจลิสมาทำทางเดินให้สวยงามขึ้น
ครับ
เราทำ6บล็อกเลยนะคะ แล้ว
จากนี้ไป6 บล็อกเลย
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ
เดินไปเรื่อยๆฮะ
เราก็ได้ ต้นไม้ เราได้ปลูกต้นไม้ เราเลือกเป็นต้นไม้ Golden Trumpet ที่มีดอกสีเหลืองนะคะเพราะเห็นว่าสีเหลืองเป็นของในหลวง
เหลือในหลวง
พระเจ้าอยู่หัว
พระเจ้าอยู่หัว
ครับ
แล้วก็ในหลวงก็เล่นค่ะ
อ
ทรัมเป็ต
วิ
๋อใช่ใช่ท่านเล่น
นไผ่
ความหมายดี
ดนตรี
ค่ะ
ความหมายดีครับ
ท่านทรงดนตรีฮะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเราปลูกต้นไม้ ตลอดบริเวณไทยทาวน์6บล็อกนี่ก็ ขึ้นเพิ่มขึ้น 60% ต้นไม้ใน area นี้
Green area
นะ คะ
Green area เพิ่มขึ้น 60%
ค่ะ 60% นะคะ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตรงที่เราจะเอาตัวกินราตั้งเป็นเสาไฟ
โอเค ครับผม
ได้ครับได้ครับ
นะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ
<laughs> โอเคนี่ที่จะตัวกินรา
ตรงนี้ แล้ว ตรงนี้กับตรงนั้นนะคะ
อ๋อสองฝั่งตรงข้ามกัน
สองฝั่ง yes เราพรุ่งนี้เช้า 10โมงเช้า เราจะมาใส่เสาไฟกิน
ใส่แท่นอ่า
ขึ้น
รา
ฮะ
นะฮะ
นะคะมันจะ 15 feet ขึ้นไป
โอเค
สูงพอๆกับอันนั้นไหม
ค่ะอันนั้นประมาณ 16 feet
ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน
นะคะใกล้เคียงกันนะคะ
อ๋อ
อันเนี้ย เราได้ทุนจากรัฐบาลไทยนะคะจากกระทรวงต่างประเทศจากสถานทูตที่นี่ค่ะ
ครับ ครับ
โอ
ครับ
เราสั่งทำกินราที่เมืองไทย
เค
ครับ
จากบริษัทสยามทักษิณ
ครับ
นะคะแล้วก็ไทย military
กองทัพไทย
เอาค่ะ
ขนมาให้
ขนมาให้
ฉะนั้น มันจะอยู่ถาวรเลย
ค่ะ จะ ค่ะเราได้ permit จาก city เหมือนกันก็เพราะว่าเราใช้ public right of way เป็น
โอเค
ทางของประชาชนใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่ว่าอันนี้ใช้เวลาแค่ 4 เดือน
อ๋อ
กว่า
แต่6 ปี
ดีกว่าชุดแรก
ประสบการณ์ประสบการณ์
ดีเพราะพอจะรู้แล้วว่าทำเป็นอะไรไง
ประสบการณ์ 6 ปี นี่นะ มี 4 เดือนใช้ 4 เดือน แล้วพรุ่งนี้เราจะติดเสา
โอเค
คือเราจะมีงานพิธีเปิดเสาสองอันนี้ค่ะ
อันนี้มีไฟด้วยใช่ไหม
มีไฟด้วยค่ะ
เพราะเห็นมีท่อสายไฟ
ใช่ค่ะ
เป็นอันนี้เป็นอะไรกินรา
คิดค่ะ ตัวนี้นี่เป็นกินราค่ะ
เทวดาผู้ชายครึ่งนก
ครึ่งนกค่ะ นี่เป็นเสาสองแรกนะคะเรากะว่าจะมีเสาตลอดบริเวณไทยทาวน์เลยในอนาคต
ครับ
โอเค
นะคะ ค่ะ เราต้องการให้รัฐบาลไทยนี่แบบ ให้เป็นของขวัญ City of LA
อ่า อ่า
ค่ะ
โอเคครับ
แล้วค่ะ
ก็คือทางไทยให้ของขวัญทาง LA ก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
นะฮะ
ก็แต่เราก็เริ่มต้นให้มีเอกลักษณ์ไทยมากขึ้นนะคะในไทยทาวน์
ถูกต้องครับดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวยงามครับ
สวยงามมาก
ค่ะให้สวยงามขึ้น
ดีครับ เป็นเรื่องดีที่ได้มาฟังแล้วก็ได้เห็นว่าคนไทยที่อยู่ที่
ค่ะ
LA เนี่ยมีความพยายามที่จะสร้างบ้านสร้างเมือง
ค่ะ
ไทยเล็กๆในเมืองนี้
แล้วก็พยายามนำวัฒนธรรมไทยมา
ค่ะ
แบ่งปันกับทางอเมริกาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ใช่
ก็ดีมากเลย
เป็นที่น่ารักน่าชื่นชมมากวันนี้ขอบคุณคุณชันซี่มากๆนะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณจุตินันท์
ค่ะ โอ้
สวัสดี
ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดี
ค่ะ
เดี๋ยวพักแป๊บเดียวนะครับแล้วไปพบกับคอลัมนิสต์ของเรามีของดีๆจากอเมริกามาฝากเช่นกันครับ
มากดู
เมื่อวานผมบินไปเวกัสครับพี่ดูลาสเวกัสเพราะว่าผมทราบมาว่ามีผู้หญิงไทยคนหนึ่งครับพี่ดูน่าสนใจมากเลยนะฮะเป็นผู้หญิงไทยที่มาจากเชียงใหม่
ไปทำอะไรครับ อืม
แล้วก็มาเปิดร้านอาหารที่ลาสเวกัส
อืม ครับ
จนกระทั่งประสบความสำเร็จเป็นที่เชิดหน้าชูตาของเมือง
เราอยากจะให้พวกฝรั่งไปเที่ยวบ้านเรา ใช่ไหมเพราะว่าเวลาไปเนี่ยจะไม่แตกต่างกัน พอเขาไปเนี่ยโอเค you มีน้ำพริกอ่องไหมใช่ไหมถ้าเป็นทางไปทางเหนือ
เจาะใจรอบรู้โรคมะเร็งกับมะเร็งวิทยาสมาคมแห่งประเทศไทย
ครับปัจจุบันโรคมะเร็งเนี่ยเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของคนไทยแล้วนะครับ โดยโรคมะเร็งเนี่ยก็เกิดขึ้นได้ในหลากหลายอวัยวะ แล้วก็ระยะโรคการแสดงออกของโรคมะเร็งแต่ละผู้ป่วยแต่ละรายก็จะแตกต่างกันไป ดังนั้นการรักษาโรคมะเร็งจึงต้องประกอบด้วยหลายวิธี และแน่นอนว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับแพทย์หลากหลายสาขา ได้แก่ศัลยแพทย์ รังสีแพทย์ แพทย์อายุรกรรมโรคมะเร็ง ซึ่งมีบทบาทในการรักษาผู้ป่วยตามแบบแผนการรักษาสมัยใหม่มากขึ้น ปัจจุบันแพทย์ที่ดูแลรักษาโรคมะเร็งโดยเฉพาะอายุรแพทย์ที่รักษาโรคมะเร็งเนี่ยยังมีจำนวนน้อย และมี ความต้องการอยู่มาก จึงเป็นหน้าที่สำคัญของมะเร็งวิทยาสมาคมแห่งประเทศไทย ที่จะต้องผลิตอายุรแพทย์โรคมะเร็งออกมา โดยเปิดการฝึกอบรมแบบพิเศษขึ้นอย่างสม่ำเสมอทุกปี ทำให้ทุกวันนี้เนี่ยเรามีแพทย์อายุรศาสตร์โรคมะเร็งเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน 130 ท่าน และในอนาคตเนี่ยก็หวังว่าจะเพิ่มมากขึ้นเป็นจำนวนอย่างน้อย 200 ท่าน เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของประเทศ มะเร็งวิทยาสมาคมนอกจากจะอบรมอายุรแพทย์โรคมะเร็งแล้วเนี่ยยังส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาและวิจัยทางการแพทย์ในโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการรักษาโรคมะเร็งและสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ยังเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการแพทย์และการป้องกันโรค การส่งเสริมสุขภาพของประชาชนเพื่อให้ห่างไกลโรคมะเร็งด้วย